เมื่อกี้ผมถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็
ผมถ่ายรูปเสร็จแล้ว ผมกำลังจะกลับครับ
ครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้ว สวัสดีครับ ผม OTTO นะครับ ก็วันนี้ผมมาที่สวนหลวงรเก้านะครับ เพราะว่าแม่ผมพามาวันนี้ ตอนนี้แม่ผมอยู่นอกรถรอผมอยู่ ตอนนี้ผมอยู่หน้าไอสวนสักอย่างหนึ่งอะ ไอเนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ เห็นบ้านไหมครับ นั่นแหละ ไอ้บ้านเนี้ยผมชอบไปตอนเด็กมาก แล้วก็แม่ผมก็พามารำลึกถึงความหลัง แล้วก็ผมจะมา โชว์ภาพตอนเด็กๆให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผมไม่น่าโตเลย อยากจะบอกว่าน่ารักมาก อืม นั่นแหละ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะต้องไปได้ไปขี่เป็ดด้วย โอเค งั้น ผมเดินออกจากรถกันนะครับ yeah ผมออกมาแล้วนะครับ นี่ท้องฟ้าสวย โอ๊ย โอ๊ย ชน ครับ ก็ท้องฟ้าแบบสวยมากทุกอย่าง ผมลืมไปหมดแหละ ผมจำได้แค่ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ เฮ้ย มืด นี่ ผมไม่ได้มาประมาณแบบ โห ตั้งแต่เด็กเลยอะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย เพราะว่าต้องทรีตครับ ผมเจอต้นไม้ต้นนี้นะครับ มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ ผมอยากรู้มาก ใครใครรู้บอกผมที คือต้นอะไรครับ ช่วยด้วย help me please นี่ดอกดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้สี สีมุมุมุชมแดะดมุ ม่วงแดงชมพู ทุกคนครับ ตอนแรกผมจะขี่นะ แต่ว่าดูแดดดิ โอ้โห เห็นแดดตอนนี้ผมไหมทองเต็มหน้าเลย ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวผมคงต้องหาอย่างอื่นทำดีกว่า ไปเดินกลับอีกแล้ว เดินกลับครับ เดินกลับ นี่ตอนนี้เราก็เจอที่นั่งแล้วนะครับ นี่ เริ่มดูก่อนว่าสกปรกหรือเปล่า ไม่สกปรก นั่งได้ นั่งได้แหละ มา มาตอนนี้ผมพร้อมละ เรามาเริ่มดูรูปกันเลยดีกว่าครับพอดีได้ที่นั่งละ ตอนนี้ร่มด้วยอยู่ใต้ต้นไม้แบบร่มเย็นสบายมากแล้วก็ข้างหน้ามี พลับพลายอดคืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มี ดอกไม้เต็มไปหมดเลยดอกไม้สี ม่วงแดงชมพู สีอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ เนี่ยครับ รูปแรก ก็ <laughs> เปิดมารูปแรกก็นี่เลย ตาผมแบบ เส้นเต็มไปหมดเลยน่ารักมากดูโอ้โห เก่ามากตั้งแต่ตั้งแต่ใช้แบบโทรศัพท์แบบ อืมนั่นแหละ อันนี้รูปผมดีดกีตาร์ <laughs> ดีด เป็นลิงแล้วตอนเนี้ยเป็น ลิงคิงคองลิงดีดกีตาร์ ตรงนี้จำไม่ได้ว่าคืองานอะไรแต่ว่าให้เดาว่าเป็น งานแบบเกี่ยวกับ จีนอะไรประมาณนั้นมั้งครับเห็นแบบโคมไฟสีแดงอะไรพวกนี้ อันนี้ถ่ายกับดอกไม้สีม่วง อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วที่ไหนน่าจะเป็น ต่างจังหวัดนะครับไม่น่าใช่กรุงเทพ ตอนนี้แบบยังเด็กๆอยู่เลยแล้วก็ทรงผมเหมือนตอนนี้เลยแต่ว่าแค่ตอนนี้ยาวกว่าแบบ ข้างหน้าข้างหน้าหน้าม้าตอนเด็กๆหน้าม้าผมสั้นกว่านี้แล้วก็ข้างๆผมจะแบบพูนๆแบบมาตรงเนี้ย น่ารักมาก เพราะอันนี้ทรงผมปัดข้างเฟี้ยวๆ ขอบตาดำปื๋อ ต่อไปนะนี่อันนี้ผมถ่ายกับแม่ที่สิงคโปร์น่ารักมาก นี่แม่ผมแต่ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นผม ข้างหลังก็อันนี้รูปกลุ่มของพี่กับผม อันนี้จะเป็นผมนะครับคนนี้คือผม คนนี้คือเจเอิญคนนี้คือเจอีฟคนนี้คือเจแอลเจแอลโตสุดนะครับ น่ารักมาก นี่อันนี้ก็ไปออสเตรเลียเหมือนกัน ใส่แว่นอย่างเท่ มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านนี้ไปออสเตรเลียกันหมดเลยนี่อันนี้ก็มีออสเตรเลียน่ารักมาก นี่ถ่ายกับเจ้กับแม่นะครับ รูปนี้ รูปนี้ผมรูปนี้ผมโกรธเลย <laughs> น่ารัก อยากกลับไปเป็นเด็กไม่อยากโตเลย หมดแล้ว แล้ว รูปเซตที่ผมชอบสุดน่าจะเป็นเซตออสเตรเลียมั้งครับแบบน่ารักมากชุดที่ รูปที่ผมชอบที่สุดอะแบบรูปทุกคนก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชอบไหมแต่ผมชอบรูปเนี้ยรูปที่ผมใส่แว่นน่ะน่ารักมากแบบ น่ารักอะ รูปทั้งหมดผมมีแค่นี้แหละ ผมว่าตอนเด็กๆอะผมน่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นเด็กซนอะ เออแบบ เออเออใช่ใช่ ตอนตอนที่ไปซื้อของอะแบบไปเซเว่นแบบมีของเล่นอะไรพวกเนี้ยผมจะชอบบอกผมจะชอบบอกแม่ผมว่าแบบ ยืนดูเฉยๆไม่ซื้อยืนดูเฉยๆแล้วก็แบบยืนดูจนต้องซื้อให้ได้อะ แล้วก็ตอนนี้แม่ผมรอน่าจะเบื่อละแล้วเดี๋ยว ผมต้องไปหาแม่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมเดินไปหาแม่กันนะ แย่ไปกันแม่อยู่ตรงนู้น แย่ เดินไป ตอนนี้ผมขึ้นรถมาแล้วนะครับ ต่อไปผมน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ งั้นผมขอตัวกลับบ้านกันนะครับ ไปพักผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีซ้อมต่อตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สุขสันต์วันเด็กนะครับทุกคน อย่าลืมเอารูปตอนเด็กๆของทุกคนมาให้พวกผมดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย